สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้องจ้า กราบสวัสดีสบายดีทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมคลิปให้เป็นกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้อ่อน แกง วุ้นเส้น แกงวุ้นเส้นใส่ไก่จ้ะพี่น้องใส่โครงไก่ ใส่ผักหลายๆเนาะแล้วก็ใส่ ก้อนเลือดนำก้อนเลือดไก่จ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะแกงวุ้นเส้น จ้ะพี่น้อง วุ้นเส้นเน้นๆใส่ผักหลายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ผัก กาดหลอก กวางตุ้งหลอกแล้วก็ผักชีลาวจ้ะพี่น้อง ใส่อันดอกแคนำจ้ะนี่ดอกแค ใส่ต้นหอมเนาะ มาเลยจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องคิดอยากกินสดร้อนๆจ้ะพี่น้อง จะกินแบบนี้ใส่ผักหลายๆเนาะ โทรศัพท์พังพี่น้องเอ้ย สามสี่มื้อบ่ได้ลงคลิป พังเป็นที่เรียบร้อย ไปสมมา แล้วแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจอ่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ กินแกงวุ้นเส้นใส่ไก่จ้ะพี่น้องจ้า มาเลยจ้ะแซ่บๆ แซ่บๆนำกันจ้า นี่จ้ะ อัน ตอบคอมเมนต์ล่าสุดกำลังตอบคอมเมนต์อยู่ก่อนอันโทรศัพท์สิพังพี่น้องตอบคอมเมนต์อยู่ดีๆจังได้พึบไปบาดเดียว หน้าจอเสื่อม ลูกชายเอาไปอ่าไปจุ่มลงน้ำมื้อนั้นล่ะ หลายเทื่อแหละมันตกน้ำมันก็เลย อดทนมาหลายเดือนแล้วมันว่าสิไปแล้วบัดนี้ <laughs> อยู่บ่ไหวแล้วว่าซั่นกำลังตอบคอมเมนต์ยังบ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยก็เลยเอา เอาอีกเครื่อง อีกเครื่องแล้วก็ไปซ่อมพร้อมกันนี่แหละ อันที่ว่าพังแต่ตอนที่ว่าอันไลฟ์สดพุ่นแหละเครื่องนั้นก็พังแล้วก็กำลังเอาไปซ่อมแบบว่า บ่ฮู้ว่าที่ที่สากมันก้นสากมันนั่นนะสากบ่เข้าบัดนี้เอาไปซ่อมเขาว่าเป็นนำบ่อนอันก้นสากมันเนาะ ก็ไปเสียเงิน ก็เลยมาพร้อมกันจ้ะพี่น้องก็เลยเอาต้น เอา ช่องนั้นตอบคอมเมนต์จ้ะพี่น้องจ้ะเครื่องนั้นน่ะตอบคอมเมนต์แทนเนาะออนก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อจ้ะที่มาให้กำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เว้า ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะเว้ายาว <laughs> ฝากลูกชายไว้ นำข้าเจ้าอยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆเลยจ้ามาพี่น้องมา เดี๋ยวก็ถ่ายคลิปเสร็จก็เอาลูกชายมาแล้ว นี่จ้ะพี่น้อง แกงวุ้นเส้นอร่อยอร่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะบ๊ายบายจ้า